อยากขายของออนไลน์แต่ไม่มีสตูดิโอถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปมาดูคลิปนี้กันค่ะอันนี้คือเบื้องหลังการทำคลิปของพัชชานะคะ ที่บ้านพัชชาก็ไม่มีพื้นที่ค่ะ มีแค่โต๊ะ A B C แบบนี้ค่ะ หรือไม่งั้นก็บนเตียงค่ะผ้าปูที่นอนวันไหนลายโอเคหน่อยก็ใช้ถ่ายคลิปได้นะคะ ไอ้ครั้นเราจะเอาสินค้ามาวางบนโต๊ะ A B C มันก็คงดูไม่ดีเนาะ จะมาวางบนเตียงมันก็ใช้ได้แค่เป็นบางโอกาส ทีนี้พัชชาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเรายังไม่ลงทุนทำยังไงดีรื้อของในบ้านมาใช้กันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือผ้าพันคอค่ะ เราก็จัดให้เขาดูสวยๆดูดีๆนะคะ เนี่ยค่ะผ้าพันคอนะคะ แต่ถ้าเรากลัวเบื่อลายพัชชาก็เลยไปถอยผ้าปูโต๊ะมาค่ะ อันนี้นะคะ พอเราเอาน้องหมีวางลงไปดูสิคะมันดูมีสกุลรุนชาติขึ้นมาในบัดดลเลยอะตอนนี้เราจะเอียงซ้ายเอียงขวาเราก็ทำไปค่ะ เราก็เอาผ้าปูโต๊ะแบบนี้ค่ะ มาคลุมโต๊ะ A B C ของเราก็ไม่มีใครเห็นแล้วนะคะว่าบ้านเราเนี่ยมีโต๊ะ A B C ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะขยายพื้นที่การถ่ายนี่ค่ะกางมันให้เต็มเตียงไปเลยค่ะผ้าปูโต๊ะอันนี้มันไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ ที่เห็นนี่คือแค่ครึ่งเดียวค่ะพัชชาพับครึ่งไว้นะคะ จะถ่ายอะไรก็ดูดีมีสกุลค่ะอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติเราไม่มีอุปกรณ์อื่นล่ะเราอยากจะให้ผลิตภัณฑ์เราสินค้าเรามันดูมีมิติแกนทิชชู่นี่แหละค่ะเอามันหนุนเขาไว้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันดูเอียงเอียงดูสูงขึ้นมานิดนึง แล้วถ้าเราอยากให้ผลิตภัณฑ์เราดูมีมิติเราก็เอาผ้ารองสองชั้นแบบนี้ไปเลยค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วคิดว่าเฮ้ยโอเคได้ไอเดีย อยากจะสั่งซื้อผ้าปูโต๊ะนะคะจัดไปเลยค่ะเขามีลายให้เลือกเยอะมากนะคะ เลือกขนาดให้ดีนะ แบงค์แดงมีทอนนะจ๊ะอย่าลืมนะคะว่า ติ๊กต็อก เขาส่งฟรี